สวัสดีค่ะ FC น้องหล้านะคะ สวัสดี YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ เสียงแหบเสียงแหบฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ โดนไอฝนน้ำโดนละอองฝนนะคะ เสียงแหบเลยนะคะ พ่อฮักแม่ฮักน้องหล้า FC น้องหล้า FC เป็ดน้อยทั่วโลกเด้อค่ะนะคะ ทักทายกันยามแลงแบบนี้นะคะ พี่พลอยก็เฮ็ดคลิปทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เรื่องน้องหล้าเนาะ <coughs> มื้อนี้น่าสิตกทั้งมื้อพี่พลอยว่าน่าสิตกทั้งมื้อนะคะ เพราะเป็นหยังพอตกมาแล้วมันก็บ่ฮ้อนเนาะนะคะ แต่ว่าโดนละอองฝนตะกี้เสียงแหบแล้วนะคะ ทักทายกันคือเก่านะคะ เป็นยังไงแดนะคะ งานของน้องนะคะ EP 1 EP 2ผ่านไปด้วยดีนะคะ EP นี้นะคะ มีแต่ลุ้นลุ้นนะคะ ลุ้นอย่างเดียวนะคะสุดยอดนะคะ EP นี้นะคะ 1,000 ใบนะคะ ตั้งเป้าไว้ 1,000 ใบนะคะพอได้ 1,000 ใบแล้วให้ป๋าลองแลนนะคะป๋าลองแลนบอกว่า10รอบประสันที่ได้แค่6รอบประสันเดนะคะกับว่าเป็นอย่างนะคะ ที่แรกน้องก็ว่าที่แลนนำนะคะย่านลมนะคะ มันมืนนะคะ มันมืนนะคะน้องก็เลยย่านลมนะคะแลนได้น้อยเดียวนะคะ ถ้าน้องแลนอ้อมแบบกับครูกับป๋าร้องในสงสัยนะคะ โอ้นะคะ พอฮักไม่ฮักทั่วโลกนะคะเมื่อวานนี้พากันจ้องเบิ้งแต่น้องพากันมองแต่น้องนะคะจ้องเบิ้งน้องนะคะว่าน้องสิเป็นจังใดนะคะ พอได้1,000ใบทะลุเป้านะคะ ใช้โยกันนะคะ เฮ้กันนะคะพวกเขานะคะ FC กลุ่มน้อยๆนะคะกลุ่มน้อยๆของ น้องหลานะคะกลุ่มน้อยๆนี่แหละนะคะพอได้1,000ใบได้ยอดแล้ว1,000ใบแล้วนะคะใช้โยเลยนะคะห้องช่องลุงเตนะคะแล้วพวกเขาเฮานี่นะคะเฮ้กันนะคะตบมือกันบ่หยุดเลยนะคะ พวกเขานะเก่งมากนะคะสุดยอดเลยพี่พ้อยคนโตลุกเรื่องเมื่อวานนี่นะคะบางทีแบบดีใจก็น้องหลายจนน้ำตาจีไหลอ่ะเมื่อวานนี่นะคะ ช่วงที่น้องฮ้องเพลงนะคะ บนเวทีเนาะนะคะ <coughs> น้องฮ้องเพลงออกเสียงออกมาเต็มเลยนะคะ เสียงน้องจะเป็นแปลกๆนะคะ เสียงใหญ่ๆนะคะ เสียงน้องก็จะใหญ่ๆแหบๆนะคะ พี่พ้อยจีจามได้นี่นะคะ พี่พ้อยจีจาม <coughs> โอ้ยจามอีหลีเห็นบ่ขอโทษด้วยค่ะนะคะ จามอีหลีเห็นบ่เพราะว่าได้กินฝนนะคะ พี่พ้อยจามอีหลีนะ <coughs> พ่อน้องฮ้องเพลงนะคะพ่อน้องฮ้องเพลงบนเวทีนะคะ เมื่อยแดแต่กระตูนะคะ พี่พ้อยแบบ อยากไห้น้ำเลยอ่ะนะคะอยากไห้ไห้น้ำตาซึมเลยนะคะอยากกอดพวกเขาทุกเพลงที่น้องฮ้องนะพี่พ้อยคิดว่าที่อุ้ยเสียงมันคือออกมาแบบนี้นะคะ เสียงมันคือกังวานแท้เสียงน้องใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆแหบๆนะคะ แต่ว่าออกมาเสียงดังกังวานมากเลยนะคะ ถ้าใส่หูฟังนะยิ่งดีนะคะถ้าว่าใส่หูฟังกับว่าเป็นหยังนะคะก็ยังคือก็ดีนะคะ ยิ่งใส่หูฟังนะโอ้โหยิ่งดีเลยเมื่อคืนนะคะ พี่พลอยเบิ่งตอนเช้าดอกกลางคืนพี่พลอยไปได้เบิ่งดอกเพราะว่าง่วงนะคะเพราะ3 ทุ่มกลัวเห็นพี่น็อตไล่สดอยู่ว่าฝนตกนะคะโอ้ยพี่พลอยกับบ่ล้อแล้วล่ะวะนึกในใจเนาะนะคะบ่ไหวแล้วนะคะง่วงนะเดี๋ยวหาเบิ่งตอนเช้าเอาดีกว่าพลอยก็คิดทันทีเนาะพี่พลอยก็คิดทันทีเนาะ นะคะเพราะบ่เช้านี่ก็เบิ่งหลายอันแล้วล่ะนะคะเบิ่งหลายคนเบิ่งจนครบแล้วล่ะนะคะ นะคะนี่ยังบ่ครบเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวที่ไปเบิ่งย้อนหลังอีกนะคะ นะคะ พี่พลอยมาสุดยอดเลยนะคะ คุณโตลูกเมื่อคืนนี้นะคะพี่พลอยน้ำตาซึมเลยนะคะเบิ่งนะคะเบิ่งคลิปน้องแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะตอนนอนห้องเพลงนะคะทำได้ดีมากเลยนะคะ พอฮักแม่ฮักเราก็เห็นคุณปิ๋มนะคะไปยืนบนเวทีน้ำนะคะ สาวหมวกแดงนะคะ เพิ่นก็ <coughs> แต่ก่อนสาวหมวกแดงก็เป็นข่าวอยู่พักนึง <laughs> นะคะมื้อนี้ขึ้นเวทีกับน้องนะคะ ก็เอาหมวกแดงใส่คือเก่านะคะก็เลยเป็นว่านู่นน่ะทั่วโลกนั่นแหละนะคะ คุณปิ๋มนะคะ ดังไปทั่วโลก ดังไปกับน้องนะคะ ทั่วโลกนะคะ พี่น็อตก็สนุกสนานนะคะ พี่น็อตก็อยู่ขึ้นไปกลางร่มกลางอีหยังให้บนเวทีนะคะ บนเวทีแล้วก็พี่น็อตก็ไปสั่งงานสั่งอหย่างนำประมาณนี้เรื่องเพลงเรื่องอย่างประมาณนี้เนาะนะคะขึ้นไปบนเวทีนะคะ พี่น็อตก็ไปเต้นไปฟ้อนอยู่ทั้งเวทีนั่นแหละเพิ่นนะ <laughs> น่าฮักนะคะน่าฮักกันทุกคนนะคะตัวงานกันดีดีนะคะทั้งเจ๊กหนึ่งนะคะ <coughs> เจ๊กหนึ่งก็เป็นน้อยก็เป็นพิธีกรนะคะ ตอนที่ว่า check sound เนาะนะคะ ช่วงแรกนะคะ check sound นะคะเจ๊กหนึ่งกับเม่นน้อยนะคะไอ้ทางพี่น็อตก็อยู่ข้างล่าง คุณพิจิตรก็อยู่ข้างล่างช่วยงานกันดีดีนะคะ ทีมบ้านฮักนะคะ ออกเกไนนะคะช่วยกันดีดีแท้ๆนะคะ ถั่วงอกนะคะบ้านของบ้านถั่วงอกแล้วถั่วงอกก็แล่นโน่นแล่นนี่ประมาณนี้นะคะกับผงกับเขานะคะเฮ็ดกันออกเอามากินกันนะคะเมื่อวานนี่ขนมเส้นโอ้ยอยากกินขนมเส้นนะคะถ้าอยู่ไกลๆนะพี่พลอยสองจานไปอยู่หรอกนะคะ ตอบนะคะตอบกินนะคะ ค่ะนะคะโอ้ยดีใจกับน้องนะคะน้องทำได้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะนักร้องรับเชิญก็เสียงดีนะคะบาวพามีนะคะ แล้วก็น้องนะคะดำดวนนะคะดำดวนน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะมากันทั้งหมด3คนจะในห้อง2คนเนาะนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะ ทีมงานนะคะ ทีมงานทุกคนนะคะตัวกันงานกันดีดีนะคะพวกเขาแบ่งงานกันเฮ็ดเนาะนะคะถ้าลุงเต้นะคะลุงเต้ก็ขายบาทนะคะบรรจงตีนนะคะก็ตัวกันนะคะบรรจงตีนนะคะ คุณปิ๋มนะคะตัวกันนะคะตัวกันทุกคนนะคะไอ้ทางพี่พลอยอยู่ทั้งนี้พี่พลอยก็ตัวยนะคะ ผู้ใดเข้ามาพี่พลอยก็บอกว่าตัวซื้อแด้ตัวซื้อแด้ตัวซื้อแด้นะคะ บอกทุกคนนะคะบางคนเขาก็ตัวยบางคนเขาก็บ่ตัวยเนาะแต่ว่าคนตัวยที่หลังนะคะ บางคนเนาะนะคะ คุณมี่นะคะ คุณมี่เข้ามานะคะ คุณมี่เพิ่นก็ถามว่าบัตร100เดียวละบ่ก็เลยพากันตอบว่า100คุณมี่เอา20ใบโอ้ยนะคะเฮกันอีกนะคะ แล้วทีนี้บางคนนะแหม ไปโชว์รออยู่ไหนล่ะบางคนนะพลอยก็เลยบอกว่า บางคนตัวซื้อให้น้องแดตัวน้องแดนะคะ บางคนซื้อหาใบโอ้ยนะคะแบบว่า ตัวกันนักทีเลยเนาะผู้ใดเข้ามาพี่พลอยก็บอกว่าเออตัวแดตัวน้องแดตัวกันเด้อตัวกันตัวกันนะพี่พลอยก็ได้ไปใจเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนางเป่าจะโทรศัพท์นางเป่าจะลุงเตนะคะเออนะคะตัวกันเนาะลุงเตเพิ่นพ่อหนักๆไปแล้วนะเพราะไกลที่แล้วประมาณ4 โมง 5 โมงเพิ่นก็ล่างแล้วเนาะนะคะว่านางโดนเนาะนะคะแล้วให้บรรจงศิลป์ขึ้นตัวยนะคะบรรจงศิลป์บรรจงขึ้นตัวยเพิ่นก็ได้จดไว้นะคะจดไว้จดไว้ผู้ใดแด่ผู้ใดแด่มันต้องจังตันเนาะลุงเต้เพิ่นก็ ในนั้นอีกนะมันก็บ่ทันเนาะแต่ลุงเต้ผู้เดียวบ่ทันแน่นอนนะคะ อย่างต่ำนะคะสามคนนะคะ อย่างต่ำสามคนที่ต้องช่วยกันนะคะ ที่ต้องช่วยกันเบิ่งกันอีหยังนะคะ คืออย่างกับคุณปิ๋มเพิ่นก็เบิ่งตวยนะคะบรรจงศิลป์ก็เบิ่งตวยนะคะ ลุงเต้เพิ่นก็มัวแต่แบบว่าต้องกดโทรศัพท์ว่ายอดเข้ามาเท่าใดเท่าใดน่ะแล้วก็ ทั้ง คอมเมนต์ก็บ่ได้อ่านจังซี่นะอย่างต่ำนะคะสามคนถูกต้องนะคะ อย่างต่ำขนาดสามคนถูกต้องนะคะ อันนี้นะคะ งานแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ค่อยๆเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกัน ต่อไปนะคะ จะต้องเป็นแบบนี้นะคะทันถ้าน้องเป็น EP 3ขึ้นไปนะคะน้องต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะนะคะ นะคะ ตอนนี้ตัวแต่ว่าบ่เป็นหยังนะคะ ที่ว่ามันงงตกกระตวยกัน FC กระตวยกันทุกคนเนาะนะคะ FC อยู่ทุกคนนะตวยกันทักไปลุงเต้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 ประมาณนี้นะคะ แต่ลุงเต้เพิ่นก็งงเนาะนะคะ แต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะนะคะเมื่อวานนี้ลุงเต้ว่าลืมโอนของคุณลำชัยนะคะ แต่ว่าเพิ่นเฝ้าโอนแต่เช้าเลยนะคะบ่มีหยังนะคะบ่มีหยังติดขัดเลยนะคะลุงเต้ก็โอนเข้าบ้านฮักเมิดแล้วอีหยังแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบ่มีนั่นเลยนะคะงานนี้นะคะ EP 2นะคะนะคะผ่านไปด้วยดีนะคะ ถึงจะมีฝนแดดแต่ก็ผ่านไปเนาะนะคะ งานนี้พี่พ่อดีใจดีใจดีใจก็น้องนะคะบางทีอยากให้และเห็นน้องฮ้องเพลงออกมาดีน้ำเสียงดีนะพี่พ่อน้ำตาซึมเลยนะคะน้องฮ้องเพลงดีๆมากนะคะ งานก็ผ่านได้ดีมากนะคะ รอ EP 3เด้อค่ะนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปบอกกันเนาะ EP 3เนาะนะคะ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆ FC พ่อๆฮักแม่ฮัก FC ทั่วโลก FC น้องหลาเนาะเมื่อวานนี้ผ่านงานผ่านไปได้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ ได้เจอกัน EP 3ค่ะนะคะ